ในขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะนักแสดงจาก Lovely Kids Thailand เลยจ้า มาเลยมาเลยนะคะเชิญบนเวทีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีชื่อจริงว่าอะไร แล้ววันนี้เขาแต่งตัวเป็น
สวัสดีค่ะ พวกเราเดอะแก๊งวีคิสมาย
วันนี้พวกเราจะมาเล่นแม่งูเอ๋ยกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
ย้อนเวลากลับไป ไปย้อนอะไรอีก แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่า อย่า อย่า อะไรก็ไม่รู้ ยายไหวตากแม่ อยากจะตายเด็กแท้
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
ได้แล้ว
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
โอ้โห เขาอยากไปเลย
อ๋อที่นี่ เราไม่หลุดเราไม่ เรือหลุด
โย
ลอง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 จึ๊บจึ๊บ สำหรับเทปนี้พวกเราก็สนุกสนานกันพอสมควรนะคะ
สำหรับใครที่อยากให้เราเล่นอะไร คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับเทปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เริ่มนะคะ
ไทยแลนด์